หมอเก่งตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกบ่อเขียว มันก็เป็นแบบสุขอนามัยไม่ดี มันเป็นเหมือนน้ำขัง
บ่อตั้งแต่ก่อสร้างทางด่วนเหรอ แล้วก็เป็นบ่ออย่างนี้มาเรื่อยๆ
แก้ไม่ได้คือเอาจุลินทรีย์มาบำบัดให้น้ำมันไม่เน่า
ไอ้มาแบบเนี้ยฟลัดแป๊บเดียวฝนมันเทลงมาแป๊บเดียวก็ล้นออกมา น้ำคุณไม่ได้แห้งขอดเพื่อรับรองรับน้ำฝนนะ ห่างจากพื้นอยู่ สองนิ้วอะ
ใช่
ฝนตกหนักๆเนี่ยเอาจริงสิบนาทีก็ขึ้นละปัญหาเฉพาะหน้านะจุลินทรีย์อย่างที่บอกถ้าจะแก้ปัญหาถาวรนะตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เอาพื้นที่คืนมาถมแล้วทำเป็นลาน
อืม อืม
อเนกประสงค์ของชุมชน
ผมกำลังติดต่อทีมที่เขาวิจัยเรื่องจุลินทรีย์ที่เขาบอกว่า
จะดีกว่า
อี เอ็ม เนี่ย อี เอ็ม มันทำให้น้ำเน่า อี เอ็ม ต้องน้ำต้องโฟแต่ว่า
แต่ถ้าน้ำแบบนี้ไม่ได้
ใช่ใช่
อี เอ็ม ไม่ได้
อันนี้เป็นจุลินทรีย์ ก็เดี๋ยวจะลองมาดูว่าจะแก้ยังไงได้บ้าง นี่น่าจะเป็นชุมชนที่แออัดที่สุดของปทุมวันแหละ
อืม
ก็คือพัฒนาบ่อนไก่
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพชุมเป็นยังไงนะ
อืม
คือ เขาเหมือนไม่มีห้องน้ำอยู่ ต้องใช้ห้องน้ำรวม เนี่ย แล้วห้องก็จะดูมันจะเป็นแบบเหมือนช่องใต้บันไดอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะอยู่แบบแออัดมาก เนี่ยก็จะเป็นห้องห้องซอยซอยซอยแบบนี้ครับ มันสุขอนามัยมันก็ค่อนข้างจะแย่ก็เลย
ในหัวกำลังคิดอยู่
ต้องมาหาทางแก้ไขกันเนี่ยว่า
กำลังพยายามประมวลอยู่
ตรงเนี้ยจะทำยังไงดี อยู่กันห้องน้ำรวมใช่ไหมที่นี่
ห้องน้ำ ค่ะ ลูกหลานเยอะ มีห้องน้ำมีห้องน้ำหมด สามสี่ห้อง
มันก็เป็นแบบสังกะสีอย่างเงี้ยครับ สภาพความเป็นอยู่
แก้ไงวะ
ฝนตกทีก็เฉอะแฉะน้ำท่วม นะครับ ก็ประมาณนี้